พามาดูตั๊กแตนวันที่ยี่สิบแปดจ้า วันนี้เขาเริ่ม นี่จ้ะมาดูนะ เขาจะเขาเริ่มยังไงมาดูนะ เดี๋ยวแหวกมุ้งก่อน เขาเริ่มลอกคราบแล้วเป็นปีก เป็นปีกไอ้เนี่ย เห็นไหมตัวเนี้ย ฮะ เขาเริ่มเป็นปีกแข็งแล้วเนี่ย วันนี้เขาเริ่มลอกคราบเป็นปีกแข็งแล้ว เนี่ย เออ จะเริ่มเต็มวัยเต็มที่แล้วเนี่ย เริ่มแล้วเนี่ย เริ่มมีปีกแล้ว ไหน เอาเนี่ย เห็นไหมอ่ะ เริ่มออกคราบ นี่เขาลอกคราบเขา วันนี้เริ่มมีปีก ปีกใหญ่แล้ว ตัวเริ่มเปลี่ยนจากสีออกส้มๆดำๆเป็น น้ำตาลเนี่ยนะ เห็นไหม วันนี้เริ่มแล้วค่ะ ยี่สิบแปดวัน แล้วกินเก่งมาก ดูสิ แต่ แต่ช่วงนี้จะไม่ค่อยกินหญ้า หญ้าอิสราเอล หญ้าหวานแล้ว จะมีหญ้า ใบ เขาเรียกหญ้าอะไร หญ้าม่วงๆอะค่ะ เขาจะกินตัวนั้นกินดีมากๆเลย วันนี้วันที่ยี่สิบแปดเนาะ เห็นไหม เขาเริ่มลอกคราบแล้วนี่ เอ้ย ไม่ใช่ลอกคราบ เริ่ม เริ่มเป็นปีกเนี่ยค่ะ เริ่มเป็นปีกแข็งแล้วเนี่ย จากเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย อ้าวไหนล่ะ <laughs> เออ นะ เขาเริ่มเต็มวัยแล้วค่ะ ตัวนี้ ไปแล้ว นี่วันแรกนี่เขาจะเป็นแบบตัวแบบนี้แล้วค่ะ มาวันนี้วันที่ยี่สิบแปดเขาเริ่มลอกคราบ ปีก เริ่มเต็มวัยแล้วเนี่ย อันนี้จะเริ่มลอกคราบแล้ว เนี่ยเริ่มลอกคราบแล้ว วันนี้มีปีกเริ่มมีปีกแล้วค่ะ แต่มดก็เริ่มมาเหมือนกันเนาะ มาดูการเปลี่ยนแปลงของตั๊กแตนวันที่ยี่สิบแปดจะเริ่มมีปีกแล้ว นี่นั่นเขาลอกคราบออกแล้วค่ะ คราบหล่นตุ๊บ หล่นไปทางไหน นี่ กระโดดลงมา โอเคจ้า พามาดูการเปลี่ยนแปลงของตั๊กแตนเนาะค่ะเนาะ กำลังมีการ เอ่อลอกคราบแล้วก็เป็นปีกใหญ่แล้วค่ะ เป็นปีกสีน้ำตาลแข็งเต็มใบเต็มที่เนาะค่ะเนาะ โตเต็มใบ กินเก่งมากๆ เพื่อนๆ ห้าโมงจะหกโมงแล้วนะจ๊ะ ไปปลูกหญ้ามา แล้วก็ตัดหญ้ามาให้เนาะ กะว่าจะให้พรุ่งนี้ พอมาเห็นตกใจเลยจ้ะ เพิ่งให้ไปเมื่อก่อนจะไปเนี่ยไปถางหญ้าวังบ่ายสองบ่ายสามนะจ๊ะเนาะ กลับมาเกลี้ยงมินลินเลยจ้ะมึงเนี่ย ป้ายิ่งโตยิ่งกินคักแน่ มึงเนี่ย เกลี้ยงเลย กะว่าอันที่ตัดให้เอามาใหม่นี่ ว่าจะให้พรุ่งนี้เช้า อยู่ในกะละมัง ไปตัดมาก็ลูกชายหน่อย หนูระวังบาดมือเด้ลูก เล่นไม้ไผ่นะ กลับมาตกใจเลยเพราะว่าให้อย่างหลายเนาะค่ะเนาะ เหลือแต่ก้างเก็มแหลมเลย ยาจิพอบ่น้อพี่น้องเอ้ยมึงไง ให้อาหารตั๊กแตนต่อจ้ะ โอ้ยโผดกินเก่งเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ อันนี้ตัดมาให้ใหม่เนาะ หอบใหญ่หนึ่ง คอยดูเด้อพรุ่งนี้เช้าจะเป็นยังไง แต่กลางคืนน่ะกินเก่งมากเลยค่ะเนาะ อากาศมันเย็นยิ่งกินเลยค่ะ ตั๊กแตนนี่ ยิ่งกำลังเริ่มโตเต็มวัยแล้ว ออกปีกแข็งแล้วเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ตัดมาให้หอบใหญ่หนึ่งเลยนี่ โอเคจ้ะ ประมาณนี้แหละจ้ะ มาดูพัฒนาการการเติบโตของตั๊กแตนเนาะ